ป๊าด บักหอยปัง หอยปัง พี่น้องเอ้ย หอยปังเด้นี่ ปุ้ย มีตัวน้อยงามไหมครับพี่น้องครับ บักหอยปังครับ นี่ พู้นน่ะ หน่วยใหญ่งามเลยครับ บักหอยปังก้นแหลมๆ นี่ อันนี้สายบัวจะไปตำ ไปตำสายบัวแล้วก็บักหอยปังครับพี่น้องครับ
ต้มหอยปัง
อ๋อ บักหอยปังงามอีหลีครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับผม มาเบิ่งคลิปนำกันพี่น้องครับ ลงหาบักหอยปัง ไล่งัวเข้าคอกวิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ แบบบ้านๆ ครับ บักหอยปัง ป๊าดโธ่ แก้วจัดไป ยาว ชมคลิปเลยครับ กับท่านสบายใจ กับอาจารย์พายน้ำ สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ มื้อนี้ออกมาเล่นริมแก่งครับพี่น้อง มานำหาท่านสบายใจ เพิ่นชวนไปหาบักหอย ไปหาบักหอยครับ ไปหาอันอีหยังเกาะ หาสายบัวนะครับ สิไปลงหนองครับ มื้อนี้ลงแก่งนี่ครับ หาสายบัวหาบักหอยนะครับ เลยนำมา เพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวนะครับ เพิ่นเอางัวเอาควายมา บางทีละควายน้อยก็มีนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ๋ยนะครับ เบิ่งเขาเจ้าไล่งัวไล่ควายเข้าคอกครับ แบบอีสานบ้านเฮานะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้สิพาพี่น้องไปหาบักหอย หาสายบัว หาฮากบัว เอามาตำ เอามาแกงนะครับ สายบัวนะครับ มาพ้อท่านสบายใจครับ อาจารย์พายน้ำพอดีครับ สวัสดีครับ อุ้ย สำบายดี สำบายดี บ่ได้พ้อหน้าพ้อตาอยู่แต่ท่งนาเนาะ
อยู่แต่ท่ง
เลี้ยงงัวเนาะอาจารย์
เลี้ยงงัว
สำบายดี อยู่ดีมีแฮง
ครับ
ครับผม โอ้ ท่านสบายใจ มานำกันเด้อ ก็แน่นอนแต่ว่า ไปไปไป สิพาไปเอาไสก่อสายบัวน่ะ
สายบัวให้ร้านสายบัว
โอ้ ข้าสัตว์เอางัวเข้าคอกก่อนเนาะ เอางัวเข้าคอกก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นสิพาไปเอาสายบัว เอาฮากบัวมาตำ แล้วก็หาบักหอยนำว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าตอนนี้เอางัวเข้าคอกกันพี่น้องนะครับ มาลัดกันอยู่กลางดงกลางป่า กลางแก่งพี้ล่ะนะครับพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวตามไปพี่น้อง ตามไปเอางัวเข้าคอกก่อน เอาละครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วหนองบักหอยครับ เพิ่นสิลงบักหอย เพิ่นว่ามีฮอดบักหอยปังพี่น้องครับ นะครับ หนองนี่เพิ่นว่าบ่แม่นแต่หอยเชอรี่เด้ อาจารย์พายน้ำแล้วว่ามีบักหอยปังนำนะครับ แต่ว่าปากดังบ่ได้ เพราะว่าย้านมันเบิดว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> พูดนะครับ ลงไปแล้วครับ ลุยไปนำบัวแล้วครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องครับ ริมแก่งนะครับ หนองบัว ป่าบัว ป่าผือนะครับ ท่านสบายใจกำลังไล่งัวนำก้นครับ ตอนนี้เพิ่นลงไปหาบักหอยแล้วนะครับ ใส่ชุดกันอย่างดีพุ้นเด้ กันเพราะว่าบัวมันบาดขานะครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิได้พอก้อยบ่มื้อนี้นะครับ มีหอยเชอรี่นำ มีหอยปังพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้นะครับ ลงไปแล้ว ลุยน้ำแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย แสงแดดร่ำไร สวยงามซะเหลือเกินนะครับ มันเป็นแหนบ่อาจารย์นั่น โอ้ มันเป็นแหนครับพี่น้องครับ แหนกับบัวผสมกัน โอ้ยหมากบัวนี่คือสิคักเนาะหมากบัวเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาหาหมากบัวนำอยู่มื้ออื่นเนี่ย มื้อนี้ค่ำแล้วก็สิบ่ทันดอก มื้ออื่นจังสิมาหาเอาสายบัวนำ ส่วนท่านสบายใจออกมาอีกมื้ออื่นน่ะ เอาสายบัวเอาหมากบัว แต่วันนี้มาเบิ่งบักหอยก่อน ไปดึงเอาสายบัว เอาไปแกงใส่ปลาก็ได้ ปลากา โอ้เสียงที่บักหอยดังปลุกปลุกเลย โอ้มาแล้วงัวมาแล้วอันท่านสบายใจไล่งัวมาแล้ว <laughs> โอ้น่ะ แผนกไล่งัวมานำกวนพี่น้องครับจานลอยขี้ซาเล้งมาครับอาจารย์ไฟน้ำครับ พากันมาหา บักหอยก่อนนะครับมันสิค่ำเพิ่นว่า เลยมาลงเอาบักหอยก่อนเพราะได้ก้อยมือแรงพี่น้อง นะครับ หาบักหอยพร้อมพี่น้องเอาหากบัวนำด้วยนี่ บ่แม่นนั่น บ่แม่นก้านบัวพี่น้องเป็นหากมันครับเอาไปตำนะครับหากที่เขาเจ้าเอาไว้เฮ็ดของหวานเฮ็ดหยังสินะครับแต่ว่าเฮาเอาไปตำคือตำบักหุ่งนี่พี่น้อง แซ่บตัวใส่บักขามเปียกนะครับ หากบัวขาวเนี่ย เป็นหัวบัว นะครับเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมาจะเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วงัวมาแล้ว ท่านสบายใจมาแล้วไล่งัวมาแล้วพี่น้องเอ๋ยยามมื้อแลง โอ้ยเป็นฝูงเลยพี่น้องเอ๋ย มาเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศสักหน่อยก่อน ระวังอาจารย์ไผ่น้ำเรากำลังหาบักหอยอยู่นะครับ มาแล้วนำขบวนโดยแม่ตะโป โพดล่ะ บาดเศรษฐีย่อมๆพี่น้องเอ้ยงัวไหม เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ยามมื้อแลงครับอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ปาดเถอะ หลายตัวขนาดพี่น้องเอ้ยงัวเพิ่น เป็นสายเลยเป็นสายเลย โอ้คนเลี้ยงงัวมันคือเท่แต่ว่า คนเลี้ยงงัวคือเท่แต่ว่า เดี๋ยวเอาบักหอยถ่ายอยู่นี่ละเจ้าสิไล่เขาคอกกันวะ โอเคโอเคถ่ายอยู่นี่เด้อ โอเค ไปถ่ายอยู่นี่ละกับอาจารย์ไฟน้ำเนี่ย ฮอดใส่แล้วเนาะบัวบักหอยข่อยโอ้ฮอดพุ่นแล้ว <laughs> บ่เลิกปานใดเนาะอาจารย์เนาะ เพียงเอิกนี่บ่น้ำน่ะ ครับ น้ำประมาณเพียงเอิกแล้ววะ เพิ่นเป็นนายพรานมือฉมังพี่น้องครับ หาหอยหาปูหาปลาเก่งครับเนี่ยนะครับ เลยให้ฉายาเพิ่นอาจารย์พายน้ำนะครับ เพิ่นหากินทางน้ำเก่งว่าซั่นพี่น้องนะครับ ว่าสิเป็นบักหอยกุ้งหอยปูปลานะครับ เพิ่นหากินทางน้ำเก่งนะครับพี่น้องครับ เลยตั้งฉายาให้เพิ่นนะครับ ในบรรดาเพื่อนฝูงนะครับ เอิ้นเพิ่นว่าอาจารย์พายน้ำนะครับ เนี่ยเพิ่นหากินเก่งว่าซั่น สุดยอดครับ นี่คือวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาของแท้นะพี่น้องเอ๋ยนะครับ ถ้าเบิ่งบักหอยนำกันพี่น้องครับ ได้หน่อยได้หลายมื้อนี้พอได้ก้อยอยู่ดอกเบิ่งทรงเพิ่นว่านะครับ โอ้ บ่แม่นพอก้อยแล้วบ่อาจารย์ หอยปังก็มีเนาะ หอยปังก็ได้แล้ว มีทั้งเชอรี่และมีทั้งปัง โอ้ มาแล้วเนาะ พนักงานเลี้ยงงัวคือแน่นอนแต่ว่า เอ้า ผักขี้เหล็กตัวนี้ ยอดผักขี้เหล็ก ยอดอ่อนๆ ผักขี้เหล็กพี่น้องนี่ ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็ก โอ้ย เอาไปอ่อมใส่หนังงัวนะครับ เกิดอะไรผักขี้เหล็กอ่อนๆ นี่ ยอดผักขี้เหล็กก็มี ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว โอ้ เก็บอยู่ปับๆ อยู่ แสดงว่าหลายเติบตัวนี้น้องนี่ สางไปมันฟูเลยบ่อาจารย์ สางไปมันฟูขึ้นมาเองเลยเนาะ มันอยู่นำแหนเด้ โอ้ อันนี้มันค่ำแล้วเนาะ มาค่ำโพดเนาะมื้อนี้ ครับ อ้าว ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาแล้วบัดนี้ มา มาจารย์มาสิครับ โอ้ พู้นน่ะ บัวคืองามแต่ว่าขาวจานพานเลยเต็มกำเลย เอามาตำ เอามาตำ ได้ฮอดฮากบัว ได้ฮอดบักหอยบัดนี้ บาด พู้นน่ะ ขาวจากภาคเลย มา มาสิครับ เอาทั้งนี้ เอ้อ บรรยากาศดียามมื้อแลง ท่านสบายใจเจ้าตำเด้อ
เจ้า
ต้มบักหอยพร้อมเนาะ
สุดยอด
โอ้ย บ่น่ะ มาดึงเอาฮากบัวพี่น้องเอ้ย วัดเถอะ กินบ่เบิดละจานเอ้ย ทำนั่นก็ดี โอ้ย ไข่บักหอยเชอรี่หลายขนาดเลย
ผู้ใดสนใจทักมาเด้อ ขาย
ขายบักหอยเชอรี่พร้อมบ่
ขายไข่มันเนี่ย
โอ้ ขายไข่มันเนี่ย โอ้ย
ไข่หอยน่ะ
ไข่หอย ขายไข่หอยเชอรี่บ่นี่แหม
ก็ขายกันนี่
<laughs>
ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่แหม
เต้ เอา เอา เอา
ลูกมันนี่
อีหยังนั่น โอ้ หอยปัง ปาดปาดปาด เอามาสู่พี่น้องเบิ่งจักบาทกันนะพี่น้องเอ๋ย หอยปัง หอยเชอรี่ ปาดโธ่ แก้วแก้ว โอ้ย เต็มกระคู่แล้วตัวนั้น ไปหยังหลายแท้ มันสิดับ พอแล้ว พอแล้วอาจารย์ โอ้ หอยปังแล้วอะ ก้นน้ำเหลี่ยมในแม่นแท้ละ มา ปาบเข้าให้ เออ เอาอาจารย์ โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้เบิ่ง
สุดยอดแล้ว
พูดล่ะ อืดโธ่ บักหอยปัง หอยเชอรี่ พี่น้องเอ๋ย เพียบเลยนะครับ นี่ครับ นี่หอยปังนี่ทุกคน เหลี่ยมๆ นี่ นี่ครับ สังเกตก้นเลย หอยปังนี่ ก้นแนวนี้
อันนี้ล่ะ
นี่ก็ปัง ถ้าเชอรี่จะหอย นี่เชอรี่ นี่เชอรี่แบบนี้ เออ นี่หอยปังจะแบบนี้ แหลมๆ นี่
อ๋อ ต่างกันจังซี่เลย
ต่างกัน ต่างกัน
สังเกตหัวมัน
โอ้ย เนี่ย
ไปไปไป
คู่หนึ่ง สายบัว ว้า นี่สายบัวพี่น้องครับ นี่ครับ สายบัวครับ เอาไว้ตำ
สุดยอด
แก้ว อ่ะ โอเค งามเฮาบาดในคลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย จวดจาดฟาดบึ้ม ขอบคุณหลายๆ นะครับ เดี๋ยวหาแนวแก้เพิ่นจักขวดหน่อย เพิ่นก็พอใจดอก เจ้าของผู้เพิ่นลง <laughs> ไป เรียบร้อยพี่น้องครับ บักหอยกับสายบัว ค่ำนี้แลงนี้จวดจาดกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับ ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านเฮานะครับ ขอบพระคุณอาจารย์พายน้ำวันนี้ หาบักหอยให้นะครับ กับสายบัวเพิ่นเนาะ เอาป่องน้อยจักป่องเนาะ เออ แน่นอน แน่นอน อ่ะ โอเคครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย